ตุ๊กตาผีสิงโรเบิร์ต เป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายใส่ชุดกะลาสีตัวหนึ่งที่ชื่ออาจจะไม่เป็นที่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่หากบอกว่ามันคือแรงบันดาลใจของตุ๊กตาผีชื่อดังจากโลกภาพยนตร์นามว่าชักกี้คุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากขึ้น มันเป็นตำนานที่เกิดขึ้นจริงของครอบครัวออตโต้จากเกาะคีเวสต์รัฐฟลอริดา เมื่อพี่เลี้ยงของเด็กชายโรเบิร์ตยูจินออตโต้หรือยูจิน ได้มอบตุ๊กตาสูงสามฟุตตัวนี้ให้กับยูจินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ยูจินรู้สึกถูกชะตากับตุ๊กตาตัวนี้มากถึงขนาดตั้งชื่อให้มันว่าโรเบิร์ตเหมือนกับชื่อของตัวเขาเอง แต่กระนั้นหลายๆคนก็เชื่อว่าพี่เลี้ยงคนนี้ตั้งใจมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้พร้อมกับคำสาปเพื่อแก้แค้นครอบครัวของยูจินที่ใช้แรงงานเธออย่างทารุณ ยูจินเล่นอยู่กับโรเบิร์ตตลอดเวลาแต่งตัวมันด้วยเสื้อผ้าชุดเดียวกับที่เขาใส่ แต่แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กชายเริ่มพูดคุยกับตุ๊กตา และมีเสียงตอบรับการพูดคุยด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยซึ่งมันต่างจากเสียงของเขาโดยสิ้นเชิง ข้าวของในบ้านเริ่มหายจากที่ที่มันอยู่หรือบ้างก็แตกหักเสียหาย กลางดึกบางคืน นายและนางออตโต้ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกรีดร้องของลูกชาย เมื่อรีบเข้าไปที่ห้องก็พบว่าข้าวของในห้องนั้นล้มกระจัดกระจาย แต่เด็กชายยูจินกลับยังอยู่บนเตียงด้วยท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดและได้บอกกับพ่อแม่เขาว่า โรเบิร์ตเป็นคนทำ เพื่อนบ้านละแวกเดียวกันก็ยังเคยบอกว่า เขาเคยเดินผ่านหน้าบ้านในขณะที่ครอบครัวของออตโต้ไม่อยู่ เมื่อมองไปที่บนหน้าต่างพวกเขาเห็นตุ๊กตาโรเบิร์ตเคลื่อนไหวจากหน้าต่างบานหนึ่งไปสู่อีกบานหนึ่งได้เอง แขกที่มาเยี่ยมบ้านก็สาบานว่าเขาเห็นมันพยักหน้าและกระพริบตาได้จริงๆ ยูจินเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บ้านหลังนี้และตุ๊กตาโรเบิร์ตที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้หลังคาก็ตกเป็นของผู้ซื้อบ้านรายถัดมา และตุ๊กตาโรเบิร์ตก็ถูกส่งต่อให้กับลูกสาววัยสิบขวบของเจ้าของบ้านคนใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เจอเหตุการณ์เดียวกับครอบครัวออตโต้ สาวน้อยกรีดร้องขึ้นมากลางดึกข้าวของกระจัดกระจายและเธอบอกว่าโรเบิร์ตพยายามจะฆ่าเธอ ปัจจุบันนี้โรเบิร์ตนั่งอยู่ในตู้แก้วที่พิพิธภัณฑ์ฟอร์ตอิสมาเทโรที่คีเวสต์คอยเฝ้ามองผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชม แม้ตุ๊กตาโรเบิร์ตจะถูกเก็บไว้ในตู้กระจกแต่มันก็ยังคงแสดงความหลอนให้เห็น ว่ากันว่าหากมันพอใจที่จะถูกถ่ายรูปตุ๊กตาโรเบิร์ตจะตอบรับด้วยการเอียงคอไปด้านข้าง แต่หากมันไม่เต็มใจ ผู้ถ่ายอาจจะได้รับคำสาปกลับไปเป็นของฝากแทน ตุ๊กตาผีสิงโรเบิร์ต เป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายใส่ชุดกะลาสีตัวหนึ่งที่ชื่ออาจจะไม่เป็นที่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่หากบอกว่ามันคือแรงบันดาลใจของตุ๊กตาผีชื่อดังจากโลกภาพยนตร์นามว่าชักกี้คุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากขึ้น มันเป็นตำนานที่เกิดขึ้นจริงของครอบครัวออตโต้จากเกาะคีเวสต์รัฐฟลอริดา เมื่อพี่เลี้ยงของเด็กชายโรเบิร์ตยูจินออตโต้หรือยูจิน ได้มอบตุ๊กตาสูงสามฟุตตัวนี้ให้กับยูจินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ยูจินรู้สึกถูกชะตากับตุ๊กตาตัวนี้มากถึงขนาดตั้งชื่อให้มันว่าโรเบิร์ตเหมือนกับชื่อของตัวเขาเอง แต่กระนั้นหลายๆคนก็เชื่อว่าพี่เลี้ยงคนนี้ตั้งใจมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้พร้อมกับคำสาปเพื่อแก้แค้นครอบครัวของยูจินที่ใช้แรงงานเธออย่างทารุณ ยูจินเล่นอยู่กับโรเบิร์ตตลอดเวลาแต่งตัวมันด้วยเสื้อผ้าชุดเดียวกับที่เขาใส่ แต่แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กชายเริ่มพูดคุยกับตุ๊กตา และมีเสียงตอบรับการพูดคุยด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยซึ่งมันต่างจากเสียงของเขาโดยสิ้นเชิง ข้าวของในบ้านเริ่มหายจากที่ที่มันอยู่หรือบ้างก็แตกหักเสียหาย กลางดึกบางคืน นายและนางออตโต้ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกรีดร้องของลูกชาย เมื่อรีบเข้าไปที่ห้องก็พบว่าข้าวของในห้องนั้นล้มกระจัดกระจาย แต่เด็กชายยูจินกลับยังอยู่บนเตียงด้วยท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดและได้บอกกับพ่อแม่เขาว่า โรเบิร์ตเป็นคนทำ เพื่อนบ้านละแวกเดียวกันก็ยังเคยบอกว่า เขาเคยเดินผ่านหน้าบ้านในขณะที่ครอบครัวของออตโต้ไม่อยู่ เมื่อมองไปที่บนหน้าต่างพวกเขาเห็นตุ๊กตาโรเบิร์ตเคลื่อนไหวจากหน้าต่างบานหนึ่งไปสู่อีกบานหนึ่งได้เอง แขกที่มาเยี่ยมบ้านก็สาบานว่าเขาเห็นมันพยักหน้าและกระพริบตาได้จริงๆ ยูจินเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บ้านหลังนี้และตุ๊กตาโรเบิร์ตที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้หลังคาก็ตกเป็นของผู้ซื้อบ้านรายถัดมา และตุ๊กตาโรเบิร์ตก็ถูกส่งต่อให้กับลูกสาววัยสิบขวบของเจ้าของบ้านคนใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เจอเหตุการณ์เดียวกับครอบครัวออตโต้ สาวน้อยกรีดร้องขึ้นมากลางดึกข้าวของกระจัดกระจายและเธอบอกว่าโรเบิร์ตพยายามจะฆ่าเธอ ปัจจุบันนี้โรเบิร์ตนั่งอยู่ในตู้แก้วที่พิพิธภัณฑ์ฟอร์ตอิสมาเทโรที่คีเวสต์คอยเฝ้ามองผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชม แม้ตุ๊กตาโรเบิร์ตจะถูกเก็บไว้ในตู้กระจกแต่มันก็ยังคงแสดงความหลอนให้เห็น ว่ากันว่าหากมันพอใจที่จะถูกถ่ายรูปตุ๊กตาโรเบิร์ต